ไม่แน่นะ
มีกางเกงแขวนอยู่พี่
ไม่แน่นะอาจจะเป็นที่คุณลุงเนี่ย
เฮ้ยมีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วยเล็กมีเสื้อด้วยมีครบเลย มีเสื้อด้วยทุกคนมีเสื้อด้วย
เสื้อผ้าเยอะมากเลย
เลย มีอะไรเปล่า ออกมาเลยเดี๋ยวไปแล้วอันตราย เจออะไร
เชี่ย ร่างคนตอนอื่นไม่มีหัว
ใช่เหรอ
หน้า หลังหิน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย ไม่ได้คุณตาแล้วเหรอ
ทำการเผาก่อนทุกคน ไม่มีหัวให้ดูดิ
ใช่ใช่ใช่
มาทำการเผาดีกว่าหาฟืนก่อน ขอโทษนะที่มาไม่ทันจริงๆลุง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาจุดที่เราเจอ ผมจะบอกว่าเป็นคนตัดคอก็น่าจะเป็นไปได้ทุกคนนะ เพราะว่า มันมี มีดที่ มันบอกว่า เอาหัวพวกกูมาเอาหัวพวกมึงมา
ตอนแรกมันล่อเราก่อน
กูจะเอาหัวพวกมึง
ล่อเราเข้าไปหากระต๊อบที่เราตามหากระต๊อบของคุณลุงปริศนาคุณลุงตายเยอะ
ใช่ เราไปถามมันไงมันก็เลยแบบเข้าแผนมันหรือเปล่าโอเคมันถ้าเราหลงเชื่อมันเราก็เสร็จมันเมื่อกี้ทุกคนแต่เราไหวตัวทันนะมันดูแปลกๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ปกติพี่
ใช่
คนปกติจะไม่ทำเสียงอย่างนั้นใส่เราทุกคนนะถ้าอยากจะช่วยเหลือเราจริง เรียกเรานั่งคุยก่อนอะไรก่อนแต่นี้ไม่ใช่นะอยู่
แล้ว
พุ่งเป้ามาที่ให้เราเดินตามไปเลยพี่มันน่าสงสัยมาก
มันทำเสียงดุเสียงโหดนะ
ๆพี่ครับ นี่ผมจะลงอีกคลิปต่อไปทุกคนนะให้พี่ไปรับชมต่อได้แต่ว่า ผมต้องเอากลับมาแน่นอนทุกคน ต้องกลับมาแน่นอนนะกลับมา จัดการมันเพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อคนอื่นพี่ผมว่ามันกลับมาต่อนะไอคนตัดคอพี่ผมเคยเจอมันเมื่อหลายเดือนก่อน มันยังเงียบไปช่วงหนึ่งเลยก็
ใช่
มันเงียบไปช่วงนั้นแล้วก็มันกลับมาต่อแน่ช่วงนี้ทุกคน ผมเดินไประวังไปโกนเดินตามมาวิ่งตามมาแต่เมื่อกี้ ผมรู้ว่าผมหันไปมองหลายหลายรอบข้างหลังอ่ะมันไม่เจอมันเดินตามนะแต่ ทุกคน อยากจะบอกว่า ป่าแห่งนี้ผมว่ามันคุ้นเคยมากกว่าเรานะ มันใช้ป่านี้ในการหลบ กบดานอยู่พี่ เล็กลงนะอยู่ซ้ายด้วยขวาเลย
เมื่อยมากเลยปวดขา
เราเดินกลับเส้นนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีคนเดินหรือเปล่า
เออ เส้นนี้เรากลับไปเราจะเจอศาลไหมหรอ
ใช่
ศาลที่เราเคยมาผูกเปนอนแต่มันไกลกันห่างกันมาก พี่ <coughs> ศาลที่เราเคยไป นอนแล้วเคยโดน คนเฝ้าศาลเหรอ จะเล่นงานเราไปแบบนอนกันไม่ได้ไงทุกคนจริงๆอะ
เป็น เหมือนแบบว่า เจ้าที่เขาเป็นคนเจ้าของที่อ่ะแล้วก็ที่เห็นที่จุดที่เรายืนคือเป็นจุดแบบที่เขาฝังคุกร่างเขา
แล้วก็ไปทุกคนขอเดินแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยผมไม่รู้มันจะเดินตามหรือเปล่าเพราะตอนนี้เรา ปวดขาเมื่อยขามาก
เดินหากระต๊อบก็เหนื่อยแล้วมาเจอมันนี่ แล้วแบบเราก็แบบตั้งตัวไม่ทันนะคิดว่ามันเป็นคนดีแล้วอย่าง พอ สักพักหนึ่งแล้วมีอาการแปลกๆดุร้ายโมโห
ใช่ พี่ครับ เนี่ยทุกคนอย่างที่บอกในป่าห้ามไว้ใจให้เด็ดขาด ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า บางคนพูดดีกับเราแต่ลึกๆแล้วคิดอะไรกับเราคิดไม่ดีกับเราหรือเปล่า นี่คือ เหตุผลที่ผมไม่อยากจะรู้จักใครในป่านะ แต่ว่าพวกบาลูราซูเนี้ยเราเจอเขาโดยที่เราแบบ
คนป่าแล้วกัน
เจรจาก่อนเขาไม่มีพิษมีภัยดูออกทุกคน เส้นที่เรากลับไปเรื่อยเราเจอศาล เราจะเจอศาลที่เรา อะไรนะ เคยมาผูกไปนอน แต่มันห่างกันพอสมควรแหละ
เสียงมันเลี้ยงมันตามกัน
นั่งพักก่อนไหม เฮ้ย ข้างหลังมีเสื้อผ้าใครวะเล็ก คุณเจอเสื้อผ้าเล็ก ทุกคนมันเจอเสื้อผ้าตากอยู่พี่
เป็นแคมป์ร้างเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยนี่คุณลุงหรือเปล่า ไม่แน่นะ
มีกางเกงแขวนอยู่พี่
ไม่แน่นะอาจจะเป็นที่คุณลุงเนี่ย
เฮ้ยมีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วยเล็กมีเสื้อด้วยมีครบเลย มีเสื้อด้วยทุกคนมีเสื้อด้วย ยังไง มีเสื้อมีกางเกงเลยพี่ใช่ปะ เชี่ยมีคนอยู่ที่นี่เหรอ ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเจอค่ะมาเล็ก
ไม่ใช่
ผมจะไปอีกทางเหรอ
เราเลยไปแล้ว
นี่อะไรอะ
เป็นนี้เปล่า
เชือกอะไรวะ
เป็นที่กระต๊อบคุณลุงที่มาตามหาอยู่หรือเปล่าแต่ว่าล้างมาแล้วหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะเว้ย เชี่ยตอนนี้ผมเป็นห่วงคุณตากับคุณลุงคนนั้นมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอะไอคนตัดคออยู่ในแวกนี้เหรอวะ
ว่าไม่น่ารอดแล้วมั้งพนักคอแบงค์สโลไปแล้วมั้ง
งานเข้าทุกคนทำไงดีวะ
ลองแจ้งข่าวให้ทุกคนนะทราบว่าตอนนี้มันกำลังออกมาว่า
ในป่าอันตรายแถบนี้อันตรายไม่รู้มันอยู่ในป่าที่ไหนบ้าง
หนีมาแม่งเกือบไม่รอดโชคดีที่ไหวตัวทันถ้าไม่หลงเชื่อมัน
โอ้โหถ้าหลงเชื่อมันดิถ้ากูเดินตามไปไม่แน่มันอาจจะมีพวกข้างในก็ได้
ฝูงมันข้างในกี่คนเนี่ย
ที่กลุ่มที่มาดักเล่นงานพวกกูอยู่อะ ซึ่งมันเป็นแผนที่มันเป็นคนที่เอาหลอกล่อคนเข้าไปหรือเปล่าแล้วก็คนอื่นจัดการต่ออย่างเงี้ย
โชคดีจัดเลยไม่ลองเชื่อมัน
ดีเรามีไหวพริบไงดีที่เราว่าเข้าป่าจนรู้ว่าคนในป่าอันตรายแค่ไหนอะ โชคดีจัดเลยทุกคน พอละไม่ตามหาละไอ้กระต๊อบคุณลุงอะที่ต้องระวังไอ้พวกนี้ดีไอ้พวกคนตัดคอเนี่ย
ก็คงไม่น่ารอดแล้วลุงอะ ไม่น่าจะโดนมันจัดการไปแล้ว นี่มันก็หลายปีแล้วอะ50 ปีแล้ว
เพราะว่าเขาก็เงียบไปนะพ่อแม่ผมก็ไม่เคยพูดถึงเขาไม่เคยเข้ามาหาเขาอีกเลย ไม่เคยเข้ามาเยี่ยมดูเขาอีกเลยตั้งแต่มาครั้งนั้นครั้งเดียว ไปมีคนตามพวกกูไหม กูอยากไปดูเงินมากเลยอะ ซักเสื้อผ้าหรือว่าไม่ควรดู
กูเป็นที่ประมาณนี้อะ โคตรน้อยนะ มันเป็นที่เราที่พักล้างอะนะ แต่เราไม่อยากเข้าไปใกล้ว่ะอันตราย
โอ้ยพี่ มีทั้งเสื้อผ้าพี่ มีทั้งกางเกงนะพี่นะมีขวดน้ำกองทิ้งไว้เยอะแยะเลย ซึ่งผมไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงใกล้กันไปทุกคน นั่นคืออะไรอะ
เหมือนกันปะ
ทุกคนเจอปะ ที่ผมชี้อะเนี่ยตรงนั้นอะ
ตัวกางเกง มันทอดอยู่
เชี่ยเนี่ย ที่พักล้างเหรอเอ้ยมีรองเท้าบูทด้วยเล็ก คนจองเท้าบูทไหมเนี่ย ใช่ไหม
หรือว่าแบบเป็นที่เก่าของลุงหรือเปล่าวะ
มีรองเท้าบูทด้วยทุกคน
แล้วใครมาใส่นี่เหรอ ไม่อยากเข้าไปว่ะกลัวอันตราย มันสวนมาลูกหม้อเข้ามา
ดูเอ้ยเหมือนที่พักจริง กูเดินข้ามไปหรือเปล่าวะ กูไปอีกทางไง ตรงนี้เหมือนที่พักจริงๆทุกคน เนี่ยมันเป็นที่พักเลย เวิร์กที่พักว่างๆโล่งๆติดน้ำด้วยเนี่ย
ว่า ไม่อยากเข้าไปว่ะกลัวโดนสวนออกมาเนี่ยเขาซุ่มเรือหรือเปล่าไม่รู้ นะ
แต่กูยังสงสัยอยากเจอคุณตาคุณลุงคุณตานะ
ไม่เจอแล้วสภาพไม่เจอไม่รอดแล้วไป
มึงอยู่นี่กูตั้งกล้องมึงไม่ไปก็ได้ไปเลย
รอน้องนะ
กูตั้งกล้องนี้แหละ
เอาไปดูว่ามีอะไรบ้างเราไปดูรอบๆให้ ไม่อยู่ตรงนั้นนะ
มึงไปตั้งกล้องมึงนะ กูเดินเข้าไปข้างในดูว่ามีอะไรกันแน่
เอาของไว้ไหมกู ขออาวุธไปกู คนดูต้นทางนะ
เดี๋ยวผมอยู่จุดที่สูงๆแล้วหามองรอบๆว่าข้างใน
ผมว่ามันโคตรใหญ่เลย
ว่าใครมีแอบใครแอบมองอยู่ ส่วนใหญ่จะเข้าไปข้างในว่ามีอะไรบ้าง ระวังระวังนะมึง
เสื้อผ้าเยอะมากเลย
มีอะไรป่ะ
ไม่รู้ มีเสื้อผ้าเนี่ยที่รอยขวดน้ำอ่ะ ร่องรอยการใช้ชีวิตอะก่อนหน้านี้ ร่องรอยเหมือน รอยไฟไหม้เหมือนบ้านโดนไฟไหม้อะ
มันเป็นที่เก่าร้างอย่าบอกนะ
เล็ก มันมีทางเดินขึ้นไปข้างบนเว้ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอันตราย อย่าเพิ่งไปอย่าบอกมีทางเดินไปข้างบนทุกคนนะ เราไม่รู้ว่าข้างบนนั้นเป็นทางไปไหนนะทุกคนนะ ระวังระวังนะมึง มีอะไรไปได้ ไม่ต้องไปลึกหรอกทุกคนอย่าเดินไปดูว่าทางไปไหนทุกคนนะ ป่าสวยงามก็จริงทุกคนนะแต่มันแอบแฝงไปด้วยความน่ากลัว
เลย มีอะไรเปล่า ออกมาเลยเดี๋ยวไปแล้วอันตราย ว่า ฮะ เจออะไร ใช่เหรอ เฮ้ยทุกคน ใช่เหรอ ออกมาออกมาออกมาไม่ต้องดูหรอก เจออะไร
เชี่ย ร่างคนตอนอื่นไม่มีหัว
ใช่เหรอ
หน้า หลังหิน
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย นี่เป็นคุณตาแล้วเหรอ มันดูเมียอยู่แล้ว
พี่ครับ
คือไม่เจอหัวเขา
อย่าบอกว่าเจอร่างนอนอืดอยู่
แต่หน่อยที่แบบย่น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 หน่อยย่นย่นเลย
นอนอืดอยู่ไร้หัวทุกคนนะ
คือ
มีอายุหน่อย
ไม่คนตัดคอเหรอ
ไม่มีหัวมีเจอแต่ร่างพี่คนตัดคอเปล่าวะ
แต่ในเล็กโคตรสยองอะ
ไม่อยากเข้าไปดูโกอ้วกว่ะ
อืดแล้วมีกลิ่นแล้วมีกลิ่นแล้ว
ไม่เอาไม่ถ่าย กูว่า ท่าไม่ดีละ
คนแก่ไหมวะ
กูว่าท่าไม่ดีละ
ผมว่าเป็นคุณตาแหละ
น่าเป็นคุณตาคนแก่
เป็นคุณตา
คุณตาที่เราตามหาแล้วก็ อาจจะตรงนี้เป็นที่พักเขาก็ได้
เนี่ยเป็นที่พักแก
แล้วก็น่าจะโดนพวก คนตัดหัวมันจัดการเขาหรือเปล่า
นี่เป็นที่พักแกทุกคนผมว่าใช่ ห้างเกงเสื้อผ้าที่ของใช้
อยากว่า เราเดินทางรีบเดินทางกลับไปแล้วเราไม่น่าอยู่ต่อแล้ว ดูจากตรงนั้นจะอันตรายว่ะ
เธอร่างเขาเหรอ
เออ
แล้วเผากันไหม
มึงจะเผาเหรออย่าไปยุ่ง
ตาเนี่ย
กูไม่กล้าเสี่ยงว่ะ แต่มันตามพวกกูมานะเว้ยยัย พี่ อย่าไปเจอ ร่างคนแก่ที่ไม่มีหัวนะ แต่ว่า เริ่มสลายแล้วเริ่มย่อยแล้วเริ่มย่อยสลายไปกับดินแล้ว ไม่รู้ว่าโดนฝีมือคนตัดคอหรือเปล่าพี่
ผมต้องคุณตาเหรอดูกันไหม
จะไปดูเหรอ กูกลัวมันจะ
หัวคือแบบ เรียกว่าน่ากลัวเลยสัส
กูกลัวมันจะร้องมากลัวดิ หลังหินนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะแต่ว่าถ้าถ่ายแล้วผมจะถ่ายนะถ้าถ่ายไม่ได้ผมจะไม่ถ่ายเพราะว่ามันดูน่ากลัวนะคุณนะ ไปดูกัน
ต้องรอกันตรงกงเกงเยอะเสื้อผ้า มันที่อยู่ของเรา
ผมรู้สึกใจเต้นแรงมากนะทุกคนไม่รู้ว่า เสียง
พยายามจะถ่ายกันนะเพราะจะเจอพวก สิ่งแบบโลหิตลงหิตอะมันที่แบบเริ่ม
ใช่ไม่ถ่ายเพราะว่าพี่ๆหลายคนอาจจะทานข้าวอยู่อาจจะแบบ
ทำลงน้ำเหลือง
เฮ้ยผมอมอาเจียน
เดี๋ยวตกใจเลย
ไหน
ไม่มีหัวแต่แค่ตัวกับขาท่อนล่าง หัวความหน้าอยู่ กูคิดว่าเขายังรอดอยู่คิดว่าเขามีชีวิตอยู่กูไปใกล้ๆเขาไม่มีเขาแบบ รู้เลยว่าเขาไม่หายใจแล้วอะ
พี่ผมไม่อยากซูมนะทุกคนนะนี่ ดูตามนิ้วผมนะ
ร่างกายดูแบบยุบย่นมันแบบเหนียวอยู่แล้วอะเจอไหมกล้องเจอไหม
เจอชี้ดูจะไม่ถ่ายใกล้
มันไม่หัวอยู่อะเหลือแค่ตัวพี่เจอไหม ผมไม่ต้องไปคุณบอกกูเข้าไปนะ
ไม่อยากถ่ายแล้ว
เละแล้วไม่หายใจเละ เริ่มเปื่อยเริ่มเฉื่อยแล้วเริ่มเปื่อยอะไรเขาเรียกว่าไงพวกน้ำเหลืองอ่ะ
ย่อยสลายแล้ว
ขอลุงไปดีนะขอลุงอย่า เจอเรื่องนี้ด้วยขอลุงไปเกิดไปดี ขอให้เวรกรรมตามไอ้คนที่ทำลุงนะลุง ดูรอบผมแม่งแอบมองกูอยู่ พยายามขัดขืนเหมือนกันนะ แต่ทำอะไรไม่ได้มันโดนจับมือแล้วโดนฟัน
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก
ร่างกายมีรอยฟกช้ำบางจุดเลยนะ
ผมขอไม่ถ่ายแล้วกันนะผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
มันตัดถึงต้องมาเอาพวกผ้าคลุมไว้อะ
มาไปแค่หัวนะ
โคตรจังไรเลยหาย ผมอยากเอาร่างแกไปฝังมากหรือไปเผาแต่ว่าผมไม่สามารถทำได้ต้องหาฟืนมาเผาที่นี่เลยอะง่ายกว่า แต่ถ้าจะยกไปหรือว่าจะเปลี่ยนที่อะไม่โอเคเละแน่
เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะแล้วก็ผมขอตั้งกล้องไปก่อน ผมขออภัยจริงๆผมไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ นะพี่นะ ขอโทษด้วยถ้าเรื่องนี้ผม คิดว่าผม ควรจะ ไม่ถ่ายดีกว่า
สงสารลุงที่เป่งเลย
กลิ่นแรงมาก
ถามว่าเรา ตกใจไหมเรากลัวไหมก็มีบ้างแต่ว่าเราเจอเรื่องนี้มาบ่อยพี่ทั้งเรื่องพวกจัดการปิดที่พวกสมงสมิง เราก็ทำมาแล้วทุกคนจนเราแบบรู้สึกว่า เราเริ่มชินกับเรื่องนี้ทุกคน ว่าไปกี่ ไม่งั้นไม่สิบลุงเลยทุกคน ไม่ทำไมขนาดนั้น ใช่เขาชีพหนังก็มีอายุแล้วอะ เอาคืนมาเผาเลยนะ ที่พักเนี้ยตรงที่เราผ่านมาเนี่ยเป็นที่พักเก่าลุงแล้วโดนทำลายทิ้ง โดยไอ้ห่าไอ้เหี้ยพวกนั้นแหละผมว่านะ ไอ้พวก สัตว์เดรัจฉานพวกนั้นทุกคน เอาเดี๋ยวเผา ทุกคนเราขอ เตรียมพื้นที่เผาดีกว่าเพื่อไม่อยากให้ลุงแกต้องทรมานอย่างนี้ทุกคน อย่างไรจะช่วยเหลือลุงแกเท่านี้ก็ยังดีทุกคน
เห็นหน้าแก
เหม็นปะ กูเริ่มชินแล้วแหละ คนเหม็นมากพี่กลิ่นแรงมาก ลุงแก ไปดีนะลุง ทำการเผาก่อนทุกคน ไม่มีหัวให้ดูดิ
ใช่ใช่ใช่
มาทำการเผาดีกว่าหาฟืนก่อน ขอโทษนะที่มาไม่ทันจริงๆลุง ช่วยลุงไม่ทันจริง
ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
โอเคทุกคน วันนี้ผมเลยก็ทำการ เรียกว่าฌาปนกิจก็ได้ทุกคน เผาร่างลุงแกไปเรียบร้อยทุกคนนะก็ ขอลุงแกไปดีแล้วกันผมก็ทำได้แค่นี้จริงๆขอโทษ
ต้องจัดการให้ได้นะ
ที่มาไม่ทันนะทุกคนนะ
ต้องมาจัดการไอ้คนตัดคอนะ
เพราะว่าดูจากร่องรอยของที่ลุงโดนตัดหัวไปอ่ะ ก็หลายวันละจน หนอนหรือว่าพวกนั้นมันขึ้นมาน้ำลงน้ำเหลืองไปหมดแล้วทุกคนนะก็
จืดหมดแล้ว ไม่ต้องพูด พี่เราจะกินข้าวอยู่
ไม่อยากพูดเยอะพี่ก็ เราต้องหาโอกาสเข้ามาแก้แค้นให้ได้ทุกคนจะเข้ามาอีกแน่นอน แต่ว่าต้องวางแผนให้ดีแล้วก็จะเอาพวก อาวุธให้มากกว่านี้พี่หนังกระติกมันน้อยไปนะต้องเยอะกว่านี้ต้องใหญ่กว่านี้อาวุธเราน้อยไปยังไม่สนอง ความ เจ็บปวดของมันหรอกแค่นี้ทุกคน ประทัดลูกบอลก็หมดต้องซื้อเพิ่มอีกเพราะว่าบางลูกของเราที่เก็บไปตอนนี้เริ่มชื้นแล้วก็เริ่ม ไม่ติดเริ่มบอดมากขึ้น ไป โมโหมากที่บอกเลย ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะ แล้วก็เรากลับมาอีกแน่นอนกลับมาแก้แค้นให้คุณลุง แล้วก็เราจะจัดการไม่ให้มันอยู่ในป่าด้วยทุกคนไปกลับบ้านก่อนทุกคน